เพื่อนๆที่เล่นปืนอัดลม M4 พานท้ายพลาสติกเบื่อแล้วอยากจะเล่นงานพานท้ายไม้ก็แพงงานเรซินมีนะครับ สนใจดูได้เลยครับ ซิลิโคนเทครับ วันนี้เรามาดูงานหล่อ เรซินนะ เรซินชนิดนี้เป็นเรซินชนิดพิเศษฮะที่มีความเหนียว หนืดแข็งแรงฮะ ตกไม่แตกพูดง่ายตกไม่แตกนะฮะ ตกไม่แตกเลยเส้นนี้แตกยากเลยว่าไม่แตกกระแทกแรงๆปักปักปักคงจะแตกอะไม้ก็คงจะแตกเหมือนกันนะ นี่เรซินชนิดพิเศษนะไม่ใช่เรซินที่เขาหล่อพระเรซินถูกๆอย่างนั้นไม่ได้ฮะเรซินอย่างนั้นจะทิ้งอย่างเงี้ยโบ๊ะหักแตกกระจาย แต่ที่อันนี้ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย มาแกะแบบ ซิลิโคนยางกันดีกว่า นี่คือแบบงานแบบ เราก็จะได้